อี พี เนี้ยพี่อยากจะให้ทั้งสองคนอะเล่าเรื่องของตัวเองที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนทายว่าเรื่องนั้นอะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
ตอนเด็กกับผมชอบโดนล้อครับว่าแบบดูขาวดูสูงอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดีคนชอบเรียกว่าไอ้หล่อไอ้หล่ออะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็ต้องแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็ขอแม่ใส่เกาะอก
โอ้ย
แล้วก็เต้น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 จบเพลงแล้วมันก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา ก็ล่วงลงมา
เฮ้ย อันนี้อร่อย อร่อยเหรอ ผมว่าน่าจะเป็นแก้วนี้
ยูเลือกอันไหนยูก็คือเลือกคนนั้นเลยนะ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อี พี พิเศษนะครับพวกเราสองคนจะมาเผยความลับซึ่งกันและกันนะครับ
เขาเรียกว่า
ว่า
เรื่องที่ยังไม่มีใครรู้ต่างหาก
แล้วมันต่างความลับยังไง
ก็ถ้าเป็นความลับมันบอกไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้ก็คือเรายังไม่เคยบอก
แต่มันก็คือความลับนั่นแหละ
มันคือเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้
อ่า
อยาก
เอามา
การมีการเอาเป็นว่า อี พี เนี้ยพี่อยากจะให้ทั้งสองคนอะ
อืม
เล่าเรื่องของตัวเอง
อือฮึ
ที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนและให้อีกคนนึงอะทายว่าเรื่องนั้นอะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกใครเนี่ยที่ตอบผิดมากที่สุดเนี่ยจะต้องถูกทำโทษโดยการที่จะต้องเต้น TikTok
อืม อ๋อคือวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
ค่ะ
ได้
แล้วเราลองลองยกตัวอย่างสิพี่ยังไงนะ
ที่จริงแล้วเนี่ย
อ่า
พี่อะนะเป็นลูกของคนนี้ตาย
โก
โอ้โห โอ้โหอันเนี้ย
พี่เป็นลูก
อันเนี้ยไม่ได้ละ
พี่พี่คิดนานไป
ของ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกคะน้อง
อ๋อ
เรื่องหลอกค่ะ
เรื่องหลอกสิ อย่าตอบเรื่องจริงเลยอย่าตอบเรื่อง
นี่ลังเลเหรอ
ยังไงฮะมาเราจะเริ่มยังไงดี
อ่ะ หัวข้อนะคะมีเชื้อสายหรือเป็นลูกครึ่งชาติไหนบ้าง
อ่
อื
ใครจะ
ม
าหนูมีเชื้อสายไทย จีน ฟิลิปปินส์ สเปน สวิส อังกฤษ มอญ ประมาณนี้ค่ะ
เยอะมากเลยนะ เยอะมากส่วนของผมนะผมมีแค่เชื้อสายจีนครับ
ไม่มีคนไทยเหรอ
ไทยเชื้อสายจีนไง
อ๋อแค่เนี้ยนี่เรื่องจริง
ของยูก็ไม่ใช่เรื่องจริง
<laughs> ของหนูเรื่องจริงค่ะ
ใช่ไหม
อ้าว
อ้าว คุณทวดหนูเป็นอังกฤษสวิส แล้วก็คุณปู่เป็นฟิลิปปินส์สเปน คุณย่าเป็นไทยอังกฤษนู่นนี่แล้วก็มีเชื้อมอญ
ลิชชี่ได้หนึ่งคะแนน
แต่เราไม่รู้ได้ไงว่าน้องมีเชื้อมอญ
เขาไม่สนใจ
คำถามต่อไปดีกว่า
อ่าเริ่มไหม้เล็กๆแล้วนะคะในวัยเด็ก
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ฉายาที่เพื่อนชอบเรียกคืออะไร
อยู่ก่อน
ตอนเด็กกับผมชอบโดนล้อครับว่าแบบดูขาวดูสูงอะไรเงี้ยหน้าตาดี
ไม่จริง
ชอบ คนชอบเรียกว่าไอ้หล่อไอ้หล่ออะไรเงี้ยผมผมก็อึดอัดมากตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบโดนเพื่อนลากไปแกล้งเพราะว่าหน้าตาดีเกินครับ
ก็บอก
โอ้โหสิ
ถ้าบอกว่าลิชชี่ไทยถูกอะดิ
ถูก มันง่ายเกมเนี้ยมันง่ายอยู่เล่าสิ
ตอนเด็กๆเหรอคะมันมีฉายาว่า
ว่า
ฉายาว่าลิชชี่น้อย
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเป็นริชชี่เป็นเด็กอ่อนต่อโลก
ตอนเด็กกี่ขวบ
ตอนอยู่มหนึ่งมสองมสาม
ดูเหมือนเป็นเรื่องจริงเนาะผมว่าเป็นเรื่องจริงเฮ้ยแต่ทำสีหน้าอย่างนี้เป็นเรื่องหลอกเรื่องหลอกผมว่าเรื่องหลอกเรื่องหลอกละ
แพ้แน่เป็นเรื่องจริงค่ะ
อ้าว
ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
ไม่เห็นเล่าเลยเรื่องเนี้ย
ก็ยังไม่ถาม
ยากจังเลยอ่ะเกมเนี้ยเปลี่ยนเกมได้ปะ
อ่ะเล่าประสบการณ์เรื่องที่ตลกที่สุดในชีวิตให้ฟังหน่อย
ของผมเป็นเรื่องตอนตอนเด็กคือตอนสมัยเด็กๆอะครับเวลาเลิกเรียนเนี้ยแม่จะมารับตอนนั้นนะแม่มารับแล้วเราก็ขึ้นรถปกติแต่ว่าแม่บอกว่าให้แบบไปเก็บของในรถเอากระเป๋าไปเก็บในรถซึ่งพอเราลงรถใช่ไหมแม่ก็เปิดท้ายแล้วเราก็เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วพอปิดประตูท้ายปุ๊บแม่ขับรถไปเลยแล้วเรายังอยู่ตรงเนี้ย
โหยหาความรักความเมตตา
ลืมแล้วคือความพีคคือยุคสมัยนั้นมันยังไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องเอาหาเงินอะเศษเงินอะไปโทรตู้ไอ้แล้วเราก็จำเบอร์แม่ไม่ค่อยจะได้ด้วยเราก็ต้องนั่งนึกเออแต่
แล้วพอโทรหาแม่แล้วแม่ว่าไง
แม่ก็บอกอ้าวอ้าวนึกว่าขึ้นมาแล้วเออมันเป็นเรื่องที่แบบเราเรายังจำได้แล้วก็เออนึกย้อนไปแล้วแม่งตลกดีว่ะอะไรเงี้ย
ลิชชี่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกคะ
เรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริง
เอ อลิชชี่ไทยถูกอีกแล
เอ้
ว
ออันไหนไหนไหนยูเล่ายูเล่ายูเล่าตายูมั่ง
เรื่องตลกเหรอ
คือเรานึกไม่ค่อยออก
เฮ้ยขำว่าหรอ
น้ำก่อนแล้ว ค่อยๆกินได้ลูกค่อยๆกินได้
เอา
เออคิดไม่ออก
ฮะ เมื่อวานเมื่อวานเกิดเรื่องอะไรขึ้นมั่ง นี่ไงน้อง ผมบอกแล้ว มีคนทิ้งน้องผมบอกแล้วเด็กวัยผมชอบโดนทิ้ง
เป็นเรื่องแบบตอนเด็กๆมากๆค่ะแม่หนูจะชอบแบบไปสโมสรมีรวมผู้ใหญ่เยอะๆวันงานแม่ก็จะเป็นคนทำจัดแสดงแล้วก็เอาพวกหนูไปแสดงทุกคนก็ต้องแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็ขอแม่ใส่เกาะอก
โอ้ย
แต่ก็โอ้
จริงเหรอ
แล้วแบบตอนเด็กผอมมากแบบตัวเล็กมากเลยค่ะไปเอาเกาะของน้าน้าหนูจะแบบอายุห่างกับแม่แบบเกือบยี่สิบปีน้าหนูก็จะแบบยังมัธยมอยู่ก็ไปเอาของน้ามาใส่แล้วก็เต้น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 ไปจนจบเพลงไงแล้วก็จบเพลงแล้วมันก็ล่วงลงมาก็ล่วงลงมาก็ล่วงลงมา
ผมว่าอันนี้เรื่องแต่งแน่นอนไม่มีทางไม่มีทางเป็นเรื่องจริงแต่งใช่ไหม
เรื่องจริง ค่ะ
อ้าว
เรื่องจริงปะ
จริง
โอ้ยสรุปเรื่องจริงเหรอ
จริงอีกแล้วเหรอ เขาไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยนะเรื่องเนี้ย
ยังไม่เคยถามเลยเขาเลย
ใครจะมานั่งถามวีรกรรมวัยเด็กเป็นยังไง
ไปต่อค่ะ
อะไรค่ะ
มา
เรื่องที่เคยเจอแล้วหัวร้อนที่สุดในชีวิต
หัวร้อน
ต้องเป็นคนหัวร้อนง่าย
เออหัวร้อนง่ายตอนเด็กๆเมื่อก่อนชอบเล่นเกมติดเกมใช่ไหมพี่แล้วเป็นคนที่จริงจังกับเกมมากแต่เล่นไม่เก่งเล่นยังไงก็แบบไม่ไม่ชนะก็มีเกมหนึ่งนะแม่เพิ่งซื้อคอมมาใหม่เล่นทางไหนก็เล่นไม่ผ่านหัวร้อนมากหัวร้อนมากแล้วตรงนั้นน่ะมันจะมีเหมือนแท่งเหล็กเล็กๆอ่ะไอเราด้วยความหัวร้อนแบบโมโหเด็กอ่ะโอ้หยิบฟาดจอปึ้งหน้าจอแตกจอแม่งมืดไปแถบหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วผมก็ช็อกเลยผมแบบชิบหายแล้วเหมือนพอมันหน้าจอแตกใช่ป่ะเราก็เย็นลงแล้วเราก็แบบอืม จอพังไปแล้วแล้วคือต้องซื้อจอใหม่เป็นไง
อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกคะ
เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงครับอืม
เอ้ ยถูกอีกแล้วว่า
ริชชี่ได้ถูกอีกแล้ว
มาตาลิชี่เล่ามั่ง
ตาหนูเล่าตอนเด็กๆเป็นแบบว่าเป็นคนขี้โมโหมากถ้าสมมติว่าแบบนอนหลับ
ผมว่าเรื่องจริงแล้วอันเนี้ย ใช่ไหม จริงไหม
ยังเล่าไม่จบเลย
อ๋อ
แบบเป็นคนนอนหลับแล้วก็จะขี้โมโหมากแม่ก็จะส่งพี่มาปลุกแล้วพี่ก็จะคือขึ้นมาแล้วก็ลากเท้าลงจากเตียงแล้วหนูก็จะกรี๊ดแล้วก็วิ่งไล่ตีพี่แล้วก็ทะเลาะกันตลอดทุกวันตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ผมว่าอันเนี้ยเรื่องจริง
เรื่องจริง
นี่ผมถูกแล้วเอาเงียบทำไมล่ะ
เอาพี่ก๊อตถูกแล้วไข่แตกแล้ว
ในวัยเด็กวีรกรรมที่แสบที่สุด คือเรื่องอะไร
โอ้โห
โอ้โห
เอาเรื่องอะไรรู้ทุกคนไม่เคยรู้
อ่ะหนูขอเล่าก่อน
อ่ะเล่าก่อนเล่าก่อน
ตอนเด็กๆซ้อมแบดค่ะ แล้วก็ชอบแกล้งเพื่อนเพราะว่าตัวเองแบบเหมือนเป็นคนที่แบบเริ่มซ้อมไวที่สุดแบบตั้งแต่เด็กมากๆแล้วพ่อก็เป็นโค้ชเราก็จะแบบตีเก่งกว่าคนอื่นพอใครเข้ามาใหม่เราก็จะเหมือนเป็นแบบหัวโจกในคอร์ตแบดแล้วก็จนวันหนึ่งแล้วเราก็นำเพื่อนเกเรปุ๊บพ่อก็เลยจับแล้วก็ไปหักกิ่งไม้กิ่งไม้ยมที่คอร์ตแบดแล้วก็ฟาดตรงนั้นเลยพ่อก็บอกว่าตีคนอื่นไม่ได้นี่ลูกพ่อพ่อก็เลยตีแล้วหนูก็โดนแบบประธานเรียกไปอบรมนู่นนี่
อืม เป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริง
เออฉันก็ว่าเรื่องจริง
เออเริ่มถูกแล้วเริ่มถูกแล้ว
แล้วถูกแล้ว
เออเคยมีครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเลยจำได้ว่าต่างจังหวัดนะครับงานศพเวลาเขาจะจัดงานศพเขาจะไม่ค่อยจัดที่วัดกันเขาจะจัดที่บ้านช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่น่าจะเย็นๆเป็นช่วงเหมือนเขาสวดกันแล้วก็มีมัคคทาเขาเรียกอะไรมัคคทายกเล่าแบบชีวิตของคนนี้ทำความคุณงามความดีอะไรนู่นนี่นั่นด้วยความที่แสบมากก็เลยเอารองเท้าแตะ ไปชี้ใส่หน้ามัคคทายกอะ
อ้าว
แบบไม่รู้คิดอะไรอยู่เว้ยแบบเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วเราก็เนี่ยแตะยื่นขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ้าวไม่น่าโตได้
ไอ้มัคทายกพูดอยู่ก็แบบตกใจว่าแบบเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยหลังจากงานศพเสร็จใช่ไหมพี่ผมโดนด่าตั้งแต่จันทร์อ่ะยันกรุงเทพอ่ะ ด่าจนเราร้องไห้เราเราหลับไปเราตื่นขึ้นมาเราโดนต่อจนถึงบ้านประมาณเกือบเที่ยงคืนลงมาจากรถขึ้นบ้านก็โดนด่าอีกโดนด่าแบบไม่หยุดอ่ะ
เรื่องเรื่องจริงค่ะ
ใช่ครับนี่เรื่องจริงผมเคยเล่าให้เขาฟังเพราะผมว่าตลกดี โอเคริชชี่ได้อีกหนึ่งคะแนน
พี่ละเห็นใจเหลือเกินเนี่ยเล่นมาเนี่ยเอางี้แล้วกันพี่อ่ะให้คำถามพิเศษคำถามนี้ถ้าตอบได้ยังไงชนะแน่นอนแต่ถ้าตอบไม่ได้แพ้เป็นคำถามจากเนสกาแฟเรดคัพและคอฟฟี่
นะครับ มาเลย ลูกค้ารักลูกค้ารักแน่นอนแบบนี้
เกมคือจะให้ริชชี่ชงกาแฟสูตรลับของริชชี่
โดยใช้เนสกาแฟเรดคัพค่ะและก็คอฟฟี่เมทในการชงนะคะแล้วก็
อ่า ครับผม
ชงมาเนี่ยแล้วให้ก็อตเลือกว่าอันไหนคือกาแฟแก้วโปรดของน้อง
ว่า
ริชชี่
ริชชี่
อ่าไม่ยากไม่ยากเลย
ไม่ยาก
โอเคงั้นเอาก๊อตไปเก็บก่อน
เดี๋ยวเราไปชงเลย เออก็ไปเก็บ
อ่า
ไป
ไปเก็บข้างหลังก่อนเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะไป
โอเค อะไรที่ชงเนี่ย
โอเค
แกล้งปะเนี่ย
ยูต้องชิมยูถึงจะรู้
ใส่น้ำปลาปะเนี่ยงั้นขออนุญาตถอดแมสนะครับจะชิมแล้วนะ
เออเดี๋ยวหก
เออ
อุ้ย
หอมไหม
อุ้ยหอม
หอมหอม
หอมไหม อันนี้หอมเหรอ
อืมหอมอ่ะมันมันเพราะอะไร
เพราะว่ามันคือเนสกาแฟเรดคัพแล้วก็ใส่คอฟฟี่เมท
เอา ยอดลูกค้ารักนะครับ อันนี้ก็หอมเพราะอะไร
หอม เพราะมันคือเนสกาแฟเรดคัพโอ้ยยู
นะ
ร้อนนะ
เฮ้ย อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเหรอ อร่อยรสชาติเป็นไงลูกแก้วที่หนึ่ง
มันจะกลมกล่อมนะ
กลมกล่อม
ตอนแรกนึกว่าจะขมไหมอันนี้แก้วที่สอง
อ่าแก้วที่สอง
อุ้ย เราดูแก้วนี้ ผมได้คำตอบแล้ว
ยูเลือกอันไหนยูก็คือเลือกคนนั้นเลยนะ
เอาละมาก
หนักแล้วนะ
เอาละมาก
ขออนุญาตใส่แมสผมว่าน่าจะเป็นแก้วนี้เพราะว่าอันนี้มันมีความหวานนิดนึง
เออ
แล้วคิดว่าแก้วหนึ่งเนี่ยของใคร มีพี่เมย์กับพี่โกะ
เออ เออ
พี่โก้แล้วกันพี่โก้
อ่ะ
เอาละอันนั้นของใคร
อ่าของพี่โกะ
อันนี้ของไอ้เม่งโอเคนั้นคำตอบนะคะ
เฮ้ย อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเหรออ่าแก้วที่สอง
อันนี้แก้วที่สอง กินไม่ได้
เอ้า
ผมว่าน่าจะเป็นแก้วนี้
ยูเลือกอันไหนยูก็คือเลือกคนนั้นเลยนะ
ดิชี่เฉลยถูกหรือผิดคะ
แก้วนี้เป็นคำตอบที่
มันดูยากตรงไหนอะ
ทำไมอ่ะ
ยูดูดิสีก็ไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
ทำไมสีไม่เหมือนกันอ่ะ
ก็เพราะมันคือของเขา
ใช่ผิด ตึงตึงตึง
เดี๋ยวก่อนไม่แต่จริงๆอะยูชอบกินประมาณนี้นะแต่หมายถึงว่า daily life ประมาณนี้ก็ได้
อันนี้ขำๆแล้วเพราะว่าเรามีคนแพ้แล้วทายดีกว่าว่าถ้าเป็นกาแฟที่ก๊อตชงอ่ะจะเป็นแก้วไหน
ลิชี่จะไทยถูกไหม
อืมอ่ะไปค่ะ
พี่ก็ปกติกินกาแฟสูตรไหนลูก
ผมชอบกินแบบเข้มๆหน่อยเพราะว่าง่วงบ่อย
ง่วงก็คือใส่กาแฟกี่ช้อน
ประมาณสาม
ประมาณสาม
ใช่ อยู่ว่าอันไหนเราอย่าเลือกจากรูปลักษณ์ภายนอกเราต้องชิมก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ
เอาเลยมา
ลองดมก่อน
มาแก้วที่หนึ่ง
ดมก่อนดมก่อนดมกลิ่น เป็นไงหอมไหม
หอมอืมแค่กลิ่นก็ต่างกันแล้ว
อ่าเห็นป้าบอกแล้วมัน
เออ
มันจะซับซ้อนมันไม่ได้แบบแค่ดูจาน
จากกินแก้คิดว่าแก้วไหนก่อนจากกิน
เออ
กลิ่น
จากกินคิดว่าแก้วไหนของก๊อต
อืม เราอย่าไปดูจาน
อันนี้หอมสุด
อ่า
อ่าน่าจะเป็นของเขา
ไม่ค่ะเราเล่นเราเล่น
อ่ะงั้นเริ่ม
อ่ะชิมชิม
ถ้า
อาชิม
ชิม
ชิมเลย
เขาว่ายูไม่น่าเป็นอันนี้
อันนี้น่าจะเป็นของใคร
อันนี้น่าจะเป็น พี่โก้ พี่โก้
อ่ะแก้วที่สอง
ต่อไปเป็นหมาน้อย ทุกอันเป็นแบบไม่หวาน อืมหวานมาก
<laughs>
เขาว่าอันนี้
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่เหมือนอันอื่น
เนี่ยเราชอบเล่นเกมเนี่ย
อ่ะงั้นเลือกเลยอันสุดท้าย
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่าเป็นคำตอบที่
โอเค และอันนี้เป็นคำตอบที่
ผิด <laughs> เนี่ยเราแบบเล่นเกมเกินไปไงเราไม่ได้แบบชิมรสชาติ
อันไหนของก๊อต
ทำไมอ่ะ
อันนี้ครับ
โถ เขาว่าแล้ว
ทำไมคะทำไมถึงแบบชงอันนี้มา
คือผมอะชอบกินแบบไม่หวานเลยจะเข้มๆหน่อยแล้วก็นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอันนี้ใส่น้ำไม่ได้เยอะมาก
ทั้งคู่อ่ะสามารถจ้างพี่หมิ่งเป็นคนชงกาแฟได้เลย เพราะว่าชงอร่อย ชงเลือกพี่หมิ่งทั้งคู่เลยเด็กชงกาแฟได้กำเนิดขึ้นแล้วนะคะ
<laughs> เป็นยังไงฮะวันนี้
และนี่นะคะก็เป็นสูตรกาแฟของพวกเรานะคะ
ของของยูเป็นยังไงไหนลองแนะนำสิ
ของเราจะเป็นสูตรแบบหวานน้อย เราก็จะใส่น้ำตาลน้อยหน่อย
อืมของผมก็เหมือนกันนะครับคือหวานน้อยเหมือนกันแต่ของผมจะเข้มๆหน่อยเพื่อนๆนะฮะใครมีสูตรไหนก็แนะนำกันมาครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยลองหรือว่ายังไม่เคยทานนะครับลองไปหาซื้อกันดูนะครับผมนี่เลยฮะหอมอร่อยกลมกล่อมลงตัวคู่แท้ของรสชาติ
เนสกาแฟเลดคัพและคอฟฟี่เมทค่ะ
ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับแล้วเจอกันนะ
ค่ะแล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคนแพ้เต้น
บ๊ายบายมีอะไรอีก
TikTok กันค่ะ